สี่ทรงจมูกที่เหมาะกับคนไทยมากที่สุดมีอะไรบ้าง คุณอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนคุณด้วยนะครับ อันแรกเลยคือจมูกทรง slope ปลายพุ่งสำหรับทรงนี้เป็นทรงที่นิยมมากนะครับในหมู่ดาราไทยและดาราเกาหลี เหมาะกับคนที่มีปัญหาดั้งจมูกไม่โด่งหรือไม่สมส่วนครับ เมื่อทำจมูกทรงนี้แล้วจมูกจะดู slope นะครับตั้งแต่หัวตาเป็นต้นไปครับ ปลายจมูกจะดูยกสูงขึ้นทำให้ใบหน้าดูสมส่วนมากขึ้นครับ อันที่สองเลยคือทรงจมูกปลายเชิดทรงจมูกแบบนี้เป็นการตกแต่งให้ปลายจมูกดูเชิดขึ้น ซึ่งแน่นอนเลยนะครับทรงนี้ก็เหมาะกับคนที่มีสันอยู่แล้ว แต่ไม่ค่อยมีปลายครับสำหรับใครที่อยากสวยเฉี่ยวทรงนี้เหมาะสุดๆเลยครับ และอันที่สามครับทรงจมูกทรงหยดน้ำทรงนี้เป็นการเสริมปลายจมูกให้ดูยาวขึ้นคล้ายกับหยดน้ำครับซึ่งมันเหมาะกับคนที่มีรูปจมูกปลายยาวพอเหมาะ และปลายจมูกพอมีเนื้ออยู่บ้างครับแต่ถ้าใครที่ปลายบางๆผมไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะว่ามันอาจจะทะลุได้ และอันที่สี่ครับทรงจมูกเกาหลีครับมันจะมีให้คุณเลือกหลายทรงเลยนะครับเช่นทรงไอดอลเกาหลีหรือว่าทรงธรรมชาติที่ปลายเล็กๆหน่อยครับเพราะจมูกทรงนี้นะครับดูหวานละมุนดูไม่